Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
มาถึง อี พี นี้นะครับ ก็จะพูดถึงในเรื่องของการตอบข้อโต้แย้งนะครับ ในหัวข้อที่มีชื่อว่าไม่มีเงินนะฮะ ไม่มีเงินนะครับ นะครับ ถ้าเราเจอข้อโต้แย้งประมาณแบบนี้นะครับ เราก็ต้องไปดูตั้งแต่การที่เราแสวงหารายชื่อผู้มุ่งหวังก่อนนะครับ ว่า เอ๊ะ รายชื่อผู้มุ่งหวังของเราเองเนี่ยนะครับ มันอยู่ในกรอบของคนที่มีนะครับ มันนี่ หรือว่ามีรายได้เพียงพอที่จะซื้อประกันหรือเปล่านะครับ เนาะ เราอาจจะต้องมีการ fact finding หรือว่าการหาข้อมูลลูกค้า หรือการถามข้อมูลในเชิงวิเคราะห์ลูกค้านะครับ ว่า อ่า อ่า ในเรื่องของรายได้กับรายจ่ายของลูกค้าเนี่ยนะครับ มันห่างกันประมาณไหน เช่น รายได้ของเขาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น รายจ่ายเขาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น แก็บช่องว่างหรืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท อย่างเงี้ย เราก็พอเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทมาบริหารได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไปดูแล้ว โอ้ เราวิเคราะห์ดูแล้วรายได้มัน มันแบบกับรายจ่ายมันคงที่กันพอดี ก็แสดงว่าเคสนี้ก็ไม่ ก็ไม่เหมาะที่เราจะเป็นไงฮะ นำเสนอลูกค้า อาจจะเป็นผู้มุ่งหวังของเราที่เป็นผู้ชี้เป้าได้ ในเคสที่ผมจะมาคุยก็คือลูกค้าที่มีตังค์แต่เพียงแค่ว่าอาจจะอ้างข้อมูลนี้ เพียงแค่ว่าอ้างว่าแบบ เฮ้ย ช่วงนี้รายได้พี่น้อยนะ เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้นะครับ พี่ไม่มีตังค์ที่จะมาซื้อประกันหรอก ประมาณนั้น เราจะมีเทคนิคในการตอบประมาณไหนดี ซึ่งวันนี้ผมมีให้แบบ สองสาม แนวเลยนะครับ แนวแรกๆนะครับ ถ้าเราเจอลูกค้าประมาณนี้นะ ให้เราแบบทำแบบเนียนๆนะฮะ ทำแบบเนียนๆกับลูกค้า ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ทำเนียนแบบ โอ้ ผมเข้าใจฮะคุณลูกค้าครับ ว่าคุณลูกค้าเองเนี่ยเป็นคนถ่อมตัว ซึ่งผมเจอลูกค้าผมหลายคนเนี่ยนะฮะ ว่าพี่ที่เป็นเฒ่าแก่คนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่เขาแบบนะ มีรายได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วมีบุคลิกเหมือนพี่ทุกคนเลย ก็คือเป็นคนในที่ถ่อมตัวนะครับผม ซึ่งพี่เองเนี่ยระดับเฒ่าแก่เนี่ย เรื่องไม่มีเงินสำหรับพี่เนี่ย ผม ผมมองว่าพี่เป็นคนที่มีตังค์ เออ นะครับ แต่ผมอยากให้พี่มองเรื่องนี้นะครับพี่นะ เรื่องของตัวประกันที่ผมได้นำเสนอเนี่ยมันเป็นแบบนี้ อ่ะ เข้าเรื่องประกันไปเลย อ่า ประมาณนี้ คือพูดแบบเนี้ย แล้วก็เนียนๆ ขายไอเดียหรือเข้าเรื่องประกันไปเลย นี่คือการแนวตอบแบบเนียนๆ ตอบแบบไม่ตรง ตอบแบบเราชงลูกค้า แล้วก็ที่จริงการ การ การที่เราสวิตช์ไปที่เรื่องอื่นให้เร็วเนี่ยนะครับ สำหรับคนที่มีรายได้อยู่แล้ว แต่เพียงเขาเขาอ้างเราเนี่ย เราไม่จำเป็นที่ต้องเป็นจริงเป็นจังอะไร ให้รีบแบบสวิตช์ไปที่เรื่องอื่นเลย แนวที่สองเนี่ยนะครับ ก็คือให้เรา เราแบบทำแบบ เนียนๆแบบ อีกแบบหนึ่งคือพี่เอางี้พี่นะครับถ้าเกิดว่าพี่ไม่มีตังค์จริงๆพี่ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับถ้าพี่สนใจเรื่องของแบบประกันนะครับผมอยากให้พี่ดูเรื่องของแบบประกันที่ผมได้นำเสนอผลได้ผลเสียนะครับเรื่องของผลประโยชน์แล้วก็มันจะดียังไงในอนาคตของพี่นะครับจริงๆเดี๋ยวผมอยากให้ข้อมูลกับพี่เนี่ยให้เต็มที่ก่อนส่วนการตัดสินใจซื้อนะครับแล้วก็เรื่องเงินเนี่ยถ้าพี่จะซื้อจริงๆเราค่อยว่ากันเรื่องหลังก็ได้พี่อ่าเห็นไหมแล้วเราก็สวิตช์ไปที่เรื่องอื่นเช่นสมมติเราขายพวกเงินออมนะเช่นเราขายพวกสะสมทรัพย์นะปีละห้าหมื่นปีละหนึ่งแสนแล้วก็สวิตช์ไปที่แบบประกัน นึกออกหรือว่าเอาเราอาจจะสวิตช์ไปที่การขายไอเดีย ว่าเอ๊ะการออมเงินกับกับ ในรูปแบบของพวกสะสมทรัพย์แบบประกันเราเนะกับแบบธนาคารดียังไงพี่ลองดูนะครับว่าออมแบบเนี้ยนะครับมันดีกว่าฝากฝากธนาคารนะพี่ฝากธนาคารอาจจะได้ในเรื่องของความมั่นใจเนาะมั่นคงถอนได้ง่ายจริงไหมครับแต่การถอนได้ง่ายมันอาจจะไม่ได้เหลือตังค์แต่ฝากแบบประเภทสะสมทรัพย์แบบนี้นะครับมันถอนยากมันก็เลยเป็นไงครับมันก็เลยเหลือเป็นเงินเก็บเงินสะสมเงินออมนะครับฝากกับธนาคารไม่มีการการันตีเงินฝากไม่มีการคุ้มครองนะครับเพราะเป็นการฝากแล้วก็ถอนใช่ไหมครับแต่การออมเงินในรูปแบบของประกันประประเภทสะสมทรัพย์เนี่ยนะครับมันการันตีด้วยทุนประกันเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับคนที่อยู่ข้างหลังก็จะได้เป็นไงฮะได้เป็นเงินก้อนก้อนหนึ่งเช่นเราออมไป หกหมื่น ทุนประกันอยู่ที่หนึ่งล้านเนี่ยนะครับแน่นอนคนที่อยู่ข้างหลังก็จะได้หนึ่งล้านบาทอ่ะเราอาจจะสวิตช์ไปที่การเปรียบเทียบแบงก์กับธนาคารไปเลย นะครับเห็นไหมคือเราไม่ต้องไป ใส่ใจเรื่องของข้อโต้แย้งเรื่องนี้เยอะ นะครับบางคนบอกว่าพอเจอข้อโต้แย้งประมาณนี้คืออาจจะตั้งใจตอบเกินนะแต่ลูกค้าไม่ได้จริงจังกับ กับเรื่องแบบอ่ะเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องไม่มีตังค์ลูกค้ามีตังค์เดี๋ยวลูกค้าแบบแบบบอกปัดนะเพื่อให้เราแบบนึกออกไหมอ่าไปต่อไปได้ซึ่งตัวแทนในหลายคนเนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนใหม่นะเราต้องตั้งสติก่อนนะครับตั้งสติแล้วก็พยายามนิ่งรับฟังแล้วก็ให้ไป ทำความเข้าใจกับลูกค้าให้เขารู้สึกว่าเราเข้าใจเขาเงี้ยถ้าเกิดเราลูกค้าแบบไม่มีตังค์โอ้เข้าใจครับพี่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีช่วงนี้รายได้ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ผมเข้าใจลูกค้านะครับพี่อะไรอาจจะหาคำพูดแบบ ให้ลูกค้าแบบเออเราเข้าใจเขาแล้วก็สวิตช์ไปที่เรื่องอื่นเลยอ่ะเช่นสวิตช์ไปที่เรื่องของเช่นเราขายประกันสุขภาพใช่ไหมแล้วก็สวิตช์ไปที่โอ้พี่แต่ตัวที่ผมมานำเสนอตัวนี้นะครับพี่มันจะช่วยลูกค้าในวันหนึ่งที่ลูกค้าเกิดนึกออกไหมฉุกเฉินนอนรักษาในโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยนะครับพี่พี่ไม่ต้องเอาเงินเก็บมาใช้นะนะครับเพราะพี่เองจะมีวงเงินใช้ตลอดปีอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่หนึ่งล้านบาท นะครับซึ่งเงินก้อนนี้เนี่ยมันใช้ต่อโรคด้วยนะครับแล้วก็มีค่าห้องอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับเนี่ยห้องแบบนี้พี่ว่าโอเคไหมนะสำหรับลูกค้ามันพอไหมครับพี่อ่าการยิงคำถามแบบเนียนๆไปไปเรื่องอื่นคือการสวิตช์ไปที่เรื่องอื่นจริงๆเลย สองแนวแล้วนะที่ผมพูดไปก็คือการเน้นไปที่การแบบ พูดเบี่ยงพูดเอียงแล้วก็สวิตช์ไปที่คำเรื่องอื่น นะครับ ส่วนแนวที่สาม ส่วนแนวที่สามนะฮะก็จะเป็นแนวของแบบเอ้ยเริ่มแบบลูกค้าแบบต้องต้องการแบบ ให้ความสำคัญหรือว่าเราต้องกลับไปขายไอเดียในเรื่องของอ่าคำว่าประกันชีวิตอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะในแนวที่สามเราอาจจะต้องแบบมาที่เรื่องนี้บ้างเราอาจจะตอบไปประมาณนี้ครับว่า โอ้คุณลูกค้าครับผมเข้าใจนะครับว่า อ่าเงินนะครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับผมนั่งคุยกับลูกค้าเนี่ยนะครับเป็นชั่วโมงละผมเห็นได้เลยว่าพี่เป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ตั้งใจแล้วก็เก่งมากๆเลยนะครับเพราะพี่เป็นคนที่ดูแลครอบครัวดูแลลูกนะครับแล้วก็เป็นคนที่ดูแลทั้งหมดของครอบครัวเลยนะครับพี่ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่ข้างหลังจริงไหมพี่ผมนั่งคุยกับพี่เนี่ยผมรู้เลยว่าพี่เป็นห่วงลูกแล้วก็พี่เป็นห่วงเรื่องของแฟนพี่นะครับพี่ลองคิดแบบนี้แล้วกันนะครับขนาดพี่ยังทำงานทุกวันนี้มีร่างกายที่แข็งแรงทำงานอยู่ทุกวันนะครับ นับทุกวันนี้เองเนี่ยเราเองก็ต้องมีรายจ่ายจริงไหมพี่นะครับเราเองยังต้องสู้กับรายจ่ายเพราะพี่ยังหาเงินคู่กับแฟนพี่แต่ถ้าเกิดว่าในวันหนึ่งเองเนี่ยเกิดเราเนี่ยสะดุดขึ้นมาด้วยความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจากไปจากอุบัติเหตุนะหรือว่าสุขภาพร่างกายเราไม่มีอะไรที่มันแน่นอนโรคร้ายต่างๆมันวิ่งชนเข้ามาหาเรา หรือการพิการต่างๆความเสี่ยงเหล่านี้มันไม่มันไม่มีใครสักคนหนึ่งที่จะไปกำหนดกฎเกณฑ์มันได้ถ้าความเสี่ยงอย่างอย่างนี้มันวิ่งมาที่ตัวเราจริงๆเลย นะครับพี่ลองคิดแบบนี้ครับขนาดพี่ทำงานทุกวันเพื่อช่วยครอบครัว นะครับทุกวันนี้เองยังยอมรับเลยว่าเราเองก็ยังลำบาก แต่ถ้าเกิดวันในวันหนึ่งเกิดนะฮะเราสะดุดขึ้นมา พี่คิดว่าคนที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยจะลำบากลำพังหรือเปล่าพี่ถ้าวันหนึ่งเกิดเราเดินออกมาจากบ้านหลังหนึ่งแล้วไม่สามารถเดินกลับไปที่บ้านหลังนั้นได้อีกเลยมองเห็นเขาแบบไกลๆพี่ได้เดินไปที่ข้างเตียงและลูบหน้าลูกของเราแต่เพียงแค่ว่ามือของเราสัมผัสลูกเราไม่ได้อีกแล้ว พี่ฮะเอาจริงๆเลยนะครับว่าพี่จากไป นะครับไปแบบหมดห่วงหรือเปล่า นะครับหรือว่าเราอาจจะต้องเจียดเงินบางก้อนซึ่งไม่ต้องเยอะมากครับวางแผนว่าถ้าเราไม่อยู่ขึ้นมาคนที่อยู่ข้างหลัง นะครับเป็นไงฮะเขายังมีเงินก้อนเพื่อได้สำรองความเสี่ยงอย่างน้อยเช่นเรามีรายได้เดือนละ สามสี่ หมื่นมีรายได้เดือนละแสนเราไม่อยู่เขาเองก็ยังมีรายได้จากเราจุนเจือเขาสัก สี่ห้า ปีพี่ครับแบบนี้มันคุ้มค่ากว่าไหมพี่ครับเงินไม่ไม่ใช่ทุกอย่างครับพี่แต่เงินนะครับมันจะเป็นทุกอย่างในเมื่อเราเองในวันที่เราเนี่ยไม่อยู่แล้วพี่ฮะเห็นด้วยไหมครับว่าพี่สมควรจะต้องมีเงินก้อนไว้ให้ให้กับคนที่อยู่ข้างหลังเพราะพี่เป็นคนที่รักคนที่อยู่ข้างหลังพี่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่คิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังจริงไหมครับพี่ทุนประกันอยู่ที่ห้าล้านสำหรับพี่เนี่ยผมว่ามันยังน้อยไปพี่เห็นด้วยไหมครับ แล้วก็สวิตช์ไปที่คำถามนะฮะเทคนิคในเวลาเรา ตอบข้อโต้แย้งประมาณเนี่ยนะหลังจากที่เราขายไอเดียไปหรือเราให้ข้อมูลไปเนี่ยนะครับมันมีผลมากๆเลยคือน้ำเสียงสายตา eye contact หรือการไม่ให้เอามือไปนะสัมผัสนะผมเคยคุยกับลูกค้านะครับลูกค้าแบบ พอเราพูดถึงเรื่องของเรื่องที่ลูกค้าห่วงจริงๆนะแล้วลูกค้ากังวลเรื่องลูกเนี่ยลูกค้ากังวลเรื่องแฟนลูกค้าเรื่องอันนี้นะครับพอเราแบบได้ส่งสายตาน้ำเสียงเข้าไปถึงเขาเนี่ยแล้วเราใช้แบบมือของเราเนี่ยนะไปสัมผัสที่แขนแบบบางๆนิดๆนะเพื่อเป็นการให้เกียรติเนี่ยสักนิดหนึ่ง ลูกค้าจะเข้าถึงอารมณ์และความรู้สึกพี่ครับถ้าเงินก้อนนี้มันหายไป นะครับผมว่าสำหรับพี่มันคงไม่เดือดร้อนมากจริงไหมพี่ถ้ารายได้จากรายได้พี่ทั้งหมดพี่หาได้ปีหนึ่งอยู่ที่ปีละประมาณ หกแสน เนี่ยนะครับถ้าเงินก้อนหนึ่งมันหายไปอยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่น พี่ฮะครอบครัวพี่จะเดือดร้อนมากไหมครับ ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเงินทั้งหมด หกแสน มันหายไปตลอดเลยล่ะพี่พี่คิดว่าคนในครอบครัวพี่จะลำบากไหม เราใช้อารมณ์และความรู้สึกใช่ไหมครับพี่หลังจากนั้นก็สวิตช์คำถามอะสวิตช์คำถามไปพี่นะครับผมอยากให้พี่เองลองตัดสินใจนะครับตั้งแต่วันนี้เพราะถ้าเกิดพี่หลังจากวันนี้ไปคนหลายๆคนไม่ตัดสินใจทันทีในสิ่งที่สำคัญจะชอบประวิงเวลาและเมื่อจะเมื่อถึงเวลาที่มันสำคัญจำเป็นจริงๆ ก็คือไม่ได้ทำ พี่ฮะหัวหน้าครอบครัวหลายๆคนเนี่ยนะครับ คิดว่าจะทำแล้วไม่ได้ทำ แต่พอวันหนึ่งที่จะทำกลับทำไม่ได้พี่ครับผมว่าอย่างพี่ทุนประกันห้าล้านเนี่ยน้อยไปแน่ๆเลยครับพี่พี่ครับพี่อยากให้ทุนประกันก้อนนี้ตกไปถึงใครบ้างครับพี่แฟนพี่นะครับชื่อจริงว่าอะไรครับพี่ลูกพี่ชื่อจริงว่าอะไรครับพี่เนี่ยนี่คือการสวิตช์ไปที่นะครับการปิดการขาย ทุกครั้งที่ตอบข้อโต้แย้งจะต้องมาลงที่ โยนคำถามเพื่อปิดการขายอาจจะลงไปที่พี่ฮะถ้าเกิดจะให้บริษัทส่งเอกสาร เรื่องของเอกสารต่างๆมาให้กับพี่เนี่ยให้ส่งไปที่บ้านพี่หรือว่าที่ทำงานดีครับคุณพี่ครับ อ่าเราก็หยิบแอปของเรามาเขียนให้ลูกค้าประมาณนี้นะหรือหยิบแท็บเล็ตออกมาคีย์ให้ลูกค้าตรงนั้นเลย อ่าประมาณนั้นคือทุกครั้งต้องสวิตช์ในการปิดทุกรอบ อ่าเช่นผู้รับผลประโยชน์อาจจะปิดให้ผู้รับผลประโยชน์จะปิดด้วยแบบไหนก็ตามแต่ต้องมาปิดทุกครั้ง อย่าอย่าไปเครียดฮะในแนวของผมให้ประมาณสามแนวหลักๆที่ผมเจอมาที่ได้ผลเยอะสุดนะคือสองแนวแรกที่ผมได้ผลเยอะสุดไม่ใช่แนวที่สามนะคือสวิตช์ไปที่เรื่องอื่นนะ เพราะถ้าเกิดเราเจอกับผู้มุ่งหวังที่ไม่มีตังค์อะเราคงเปิดใจกันสักพักหนึ่งเพื่อแฟกข้อมูลนะเราคงไม่ไปต่อแต่เราก็อาจจะสานสัมพันธ์เพื่อได้รายชื่อต่อยอดแต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วว่ามันเป็นข้ออ้างอย่าไปจริงจังกับมันแล้วไปที่เรื่องอื่นไปให้ข้อมูลเขาไปขายไอเดียเขาไปทำในเรื่องของมีอะไรบางอย่างที่ให้กับเขาเพื่อความมั่นใจไปบิวให้เขาเห็นความสำคัญ มากกว่าการมาตอบข้อโต้แย้ง พอนึกภาพออกนะครับ และทุกครั้งอย่าลืมคือปิดทุกรอบ จะปิดด้วยการขอเอกสาร ขอบัตรประจำตัวประชาชน ให้เซ็นเอกสาร นะครับ หรือถามข้อมูลสุขภาพ ทุกครั้งต้องปิดทุกครั้ง ใน อี พี นี้นะครับพูดถึงในเรื่องของเทคนิคการตอบข้อโต้แย้งไม่มีเงิน หวังหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกับข้อโต้แย้งต่างๆนะครับ ซึ่งผมจะเอามาแชร์เป็น playlist นะครับ ก็หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามใน The Rich Channel นะครับ และอยากให้ผมทำข้อโต้แย้งแบบไหน ทำข้อมูลแบบไหนให้ อย่าลืมพิมพ์เข้ามานะครับ ในช่องของเราด้วยนะครับ อ่านทุกข้อความ เจอกันใหม่นะครับ ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ